สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปโปรแกรมช่วยเล่นในวันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ID นะครับในคลิปนี้นะส่วน ID นี้ก็จะเป็น ID แรกนะครับแล้วก็โดนแบนไปที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปของคนนี้นะครับเดี๋ยวดูสถิติของเขาสักนิดนึงนะครับสำหรับสถิติของคนนี้นะครับก็อาจจะเหมือนคนที่เล่นธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมเคยพูดว่าคนที่ใช้โปรจะ kill death เยอะนะครับพอคนที่ใช้โปรได้มาดูคลิปของผมนะเขาก็จะเล่นแบบให้ kill death ตัวเองไม่เยอะนะครับ kill death 3บ้าง kill death 2บ้างอย่างคนนี้ก็ kill death 4นะครับ เดี๋ยวนี้ดูจาก kill death หรือว่าดูจากสถิตินี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเล่นเนียนนะนอกจากจะเล่นในเกมเนียนแล้วนะครับยังเนียนสถิติด้วยนะเดี๋ยวดูซีซั่นก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าซีซั่น17นะ ซีซั่น17 kill death 2เองนะครับ อ่ะก็แสดงว่าคนนี้ kill death น่าจะอยู่ประมาณ1ถึง2นะครับ kill death 1 kill death 2นะครับพอมาซีซั่น18นี่ kill death 4เลยนะก็แสดงว่าเขาอาจเริ่มใช้โปรในซีซั่น17 ปลายๆนะครับแล้วก็มาใช้แบบจริงจังในซีซั่น18สำหรับคนนี้นะครับก็ใช้โปรไปทั้งหมด299 แมตช์นะครับ ถือว่าไม่น้อยกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ใช้โปรนะครับหากไม่มีการรายงานมันก็จะไม่โดนแบนนะครับเพราะว่าระบบตรวจจับโปรอ่ะมันตรวจจับไม่เจอนั่นเองนะครับถ้าระบบตรวจโปรมันดีนะเล่นแค่1แมตช์มันก็โดนแบนแล้วนะครับแต่นี่เล่นไป299เลยซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าระบบตรวจจับโปรนั้นมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดังนั้นทางทีมงาน PUBG ก็ต้องอาศัยผู้เล่นหรือว่าคนที่เล่นเกมเนี่ยมารายงานโปรให้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อดูว่าแต่ละ ID นั้นใช้โปรจริงหรือไม่นะช่วงนี้นะครับคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นไม่ค่อยโดนแบนนะ GM น่าจะมัวแต่ขายของอยู่นะครับ ไม่ค่อยแบนโปรเลยนะครับช่วงนี้หรือว่าไม่อัปเดตซอฟต์แวร์ที่ตรวจจับโปรให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับจะให้แต่ผู้เล่นในเกมนะครับรายงานโปรมันก็ไม่มีวันหมดหรอกนะครับหากระบบเกมยังไม่ดีพอนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปของ ID นี้กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงนะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องที่อัดมาเนี่ยอาจจะ ไม่แรงพอที่จะอัดเสียงเกมได้นะครับ เพราะว่าเฉพาะเกม PUBG เนี่ยมันก็กินสเปคพอสมควรแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่จัดการคนขายโปรหรือว่าแจ้งตำรวจไปจับคนขายโปรนะครับสำหรับข้อมูลของคนที่ขายโปรแกรมช่วยเล่นนะครับเราแจ้งไปยังทีมงาน Pubg Mobile หมดแล้วนะครับหรือว่าส่งให้ผู้พัฒนาเกมหมดแล้วนะที่เหลือก็อยู่ที่ทาง PUBG เขาจะจัดการเองนะครับ ส่วนเขาจะจัดการยังไง หรือจะจัดการหรือไม่นี้ยังไงก็แล้วแต่เขาเลยครับ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ สิ่งที่พวกเราทุกคนทำได้ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่กดรายงานโปรแกรมช่วยเล่น หรืออัดคลิปรายงานคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นแค่นั้นนะครับ ขนาดส่งข้อมูลคนขายโปรไปนะครับ ถามว่าคนขายโปรยังอยู่ไหมตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังขายโปรเหมือนเดิมนะ แล้วก็ขายดีด้วยซ้ำนะครับ บางคนก็เช่าโปรมาทำธุรกิจก็มีนะครับ ก็คือเช่าโปรมารับจ้างปั๊มแรงนะ แล้วก็ทำ ID ลูกค้าโดนแบนก็เยอะนะครับ สำหรับใครที่ไปจ้างปั๊มแรงมาแล้ว ID โดนแบนนะครับ ก็ต้องให้คนที่รับจ้างนั่นแหละครับ รับผิดชอบสำหรับคลิปของ ID นี้นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ หลังจากที่ดูมาเมื่อกี้เนาะ ก็คือเขายิงทะลุใบไม้กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของ ID ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ ID ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ID นี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเติมเยอะไปพอสมควรนะครับ มีชุดฟาโลด้วยนะ แล้วก็มี M4 Level 7 ด้วยนะครับดีไม่ดีปืนอัปเกรดในตัวเขาอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ เพียงแต่ว่าโชว์ได้แค่นี้เนาะสำหรับ ID นี้ผมไม่แน่ใจว่าโดนแฮ็กมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูสถิติของเขาก่อนนะครับ สถิติซีซั่นนี้เหมือนจะพยายามไล่ยิงอย่างเดียวเลยนะครับ คล้ายๆ ID โดนแฮ็กมานะครับ สถิติก่อนหน้านี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มาซีซั่นนี้นะครับ Headshot 43% เลยนะครับ เหมือนกับว่า ID เขาโดนแฮ็กมาใช้โปรโดยเฉพาะนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากโดนแฮ็กนะครับ ให้ผูกบัญชีไว้ให้เต็มทุกช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผูกอีเมล ผูก Facebook ผูก Twitter นะครับ หากเป็น ID หลักของเราเราเล่นประจำนะครับ ให้ผูกไว้ให้เต็มให้หมดนะ เพื่อป้องกันการแฮ็กนั่นเองนะครับ ถ้าเราผูกไม่เต็มทุกช่องใช่ไหมสมมติว่าเราผูกแค่ช่องเดียว คือช่อง Facebook นะครับ คนที่แฮ็กเขาแฮ็ก Facebook เราได้นะครับ เขาก็จะเข้าเกมมา เขาก็จะผูกอีเมล ผูก Twitter เป็นของเขานะครับ เท่ากับว่าเรามีแค่ Facebook จากนั้นนะครับ คนที่แฮ็ก เขาจะเอา ID ของเรานะครับ ไปใช้โปร ให้โดนแบน 7 วัน แล้วก็ยกเลิก Facebook ของเรานะครับ หลังจากปลดแบน 7 วันมานะครับ เท่ากับว่า ID ของเราโดนแฮ็กไปอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้า ID ของเราได้อีกเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมอยู่แล้วยังไม่ผูกทุกช่องทางก็อย่าลืมผูกทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนโดนแฮ็กค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โดนยก ID ไปก็มีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นที่ใส่ชุดฟาโรห์เมื่อกี้กันเลยดีกว่านะครับ
เติมหมดหนักเลย เยี่ยปาระไดตะลุปาระไดเลย ติดตาม โอ้เติมหมดหนักเลย เพื่อนมันค้างหมดแล้ว มันไม่กล้าเล่นด้วยดิ มันค้างหมดเลยอ่ะ มันโดนแบนหรือเปล่าเพื่อน เนี่ยค้างหมดเลย เพื่อนโดนแบนนะดิ ไม่ตาย อ๋อ มันทำเฉยๆแหละ เห็นเพื่อนโดนแบนหมดแล้ว
สำหรับคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกคนนึงนะครับ มาดูกันว่าใครกันแน่ที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ที่ทุกคนเห็นวิ่งไวอยู่ขนาดนี้นะครับ มันก็คือบัฟคองนั่นเองนะครับ ในช่วงเวลาที่บัฟคองมาใหม่นะครับ ก็คือจะวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะครับ วิ่งเร็วกระโดดสูงแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นลบหญ้าหรือว่าใช้ตัวขาวๆแบบเนี้ย คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้โปรนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าเขาโกงผู้เล่นอื่นหรือเปล่านะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาไม่ได้โกงด้วยนะ สำหรับโปรแบบนี้นะครับ ทาง PUBG บอกว่าจะแบนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะแบนวันไหนนะครับ เห็นบอกว่าจะแบนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะปีหน้าหรือเปล่า ก็รอดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนตัดสินว่าใครกันแน่ที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่น ระหว่างคนที่เล่นอยู่ หรือว่าคนที่อัดคลิป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ